คนผมหยิกสระผมบ่อยไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผมคุณเนี่ยแห้งและก็ชี้ฟูมากกว่าเดิม แล้วถ้าออกกำลังกายบ่อยๆ เหงื่อก็เยอะ กลิ่นมันก็หมักหมม แล้วจะทำยังไงอะคะ อย่างนี้ก็อดออกกำลังกายสิ ไม่จริงค่ะ คุณสามารถออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ดูแลรักษาผมหยิกของคุณไปด้วยได้ วันนี้สาจะมาแนะนำให้คุณนะคะ ว่าจะต้องดูแลรักษาผมของคุณยังไง ต้องสระผมแบบไหน ถึงจะมีผมหยิกสวยด้วย แล้วก็มีสุขภาพดีควบคู่กันไปด้วย ถ้าอยากรู้เคล็ดลับว่าจะต้องทำยังไง ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ วันนี้นะคะสาได้รับคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านเยอะมากเกี่ยวกับการสระผมสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายบ่อยๆ เพราะว่าสาบอกเพื่อนๆอยู่ประจำว่าถ้าคุณจะสระผมเนี่ยให้สระอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งพอ เพราะถ้าคุณสระผมมากกว่านั้น มันจะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของคุณ ชะล้างน้ำมันที่อยู่ในเส้นผม และนั่นจะยิ่งทำให้ผมคุณเนี่ยแห้งและก็ชี้ฟูมากกว่าเดิม สาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน วันนี้สาก็มาในชุดออกกำลังกายเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่บันทึกคลิปวิดีโอเสร็จเนี่ยสาก็จะไปออกกำลังกายค่ะ แล้วสาดูแลรักษาผมตัวเองยังไงเหรอคะ เวลาที่สาสระผมเนี่ยสาก็จะสระผมโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกเนี่ยจะไม่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน พาราเฟน สารเคมีเหล่านั้นค่ะ มันจะไปยิ่งชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของคุณ และจะยิ่งทำให้ผมของคุณแห้งและก็ชี้ฟู สาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่สระผมแค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง แต่ถ้าในช่วงที่อากาศร้อนมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่สาออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย สาก็จะสระผมประมาณสัก 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ เวลาที่สาสระผมนะคะ สาใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกสลับกับผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่า Co-Wash ค่ะผลิตภัณฑ์ Co-Wash คืออะไรล่ะคะ ผลิตภัณฑ์ Co-Wash เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมหลักของครีมนวด แต่ไม่ใช่ครีมนวดธรรมดานะคะ เป็นครีมนวดที่ทำมาสำหรับทำความสะอาดที่หนังศีรษะได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Co-Wash ที่สาชอบใช้มากๆนะคะ จะเป็นของแบรนด์ shea moistures แบรนด์ shea moistures เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ จะไม่มีสารซัลเฟต พาราบีน พาราเฟน mineral oil แล้วก็ไม่มีสีเจือปนด้วยค่ะเวลาที่สาใช้ผลิตภัณฑ์ Co-Wash ทำความสะอาดผมนะคะ สาจะใช้สลับกันกับยาสระผมสำหรับคนผมหยิกที่สาใช้อยู่ประจำ อย่างเช่น อาทิตย์หนึ่งสาสระผม 3 ครั้งใช่ไหมคะ ครั้งแรกสาก็จะใช้ยาสระผมสำหรับคนผมหยิก ครั้งที่ 2 สาจะใช้ co-wash ครั้งที่ 3 สาจะใช้ยาสระผมที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกค่ะ อาทิตย์หนึ่งสระ3ครั้งก็จะสลับกันไปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆบางคนถามสาว่าใช้น้ำเปล่าในการสระผมได้ไหม อันนี้สาไม่เคยลองนะคะ แต่สาก็ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าการที่คุณใช้น้ำเปล่าในการสระผมเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ผมเหนียว ไม่เหมือนกับการที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ co-wash ในการทำความสะอาดเส้นผม เพราะว่าในผลิตภัณฑ์ co-wash เนี่ยจะเป็นครีมนวด และในตัวครีมนวดนั้นเนี่ยจะเป็นครีมนวดที่สามารถทำความสะอาดที่หนังศีรษะได้ด้วย แล้วบวกกับมอยเจอไรเซอร์ที่อยู่ในครีมนวดเนี่ยจะทำให้ผมคุณนุ่มพร้อมทั้งช่วยทำความสะอาดที่หนังศีรษะ ลดกลิ่นอับชื้น แล้วก็ลดอาการคันที่หนังศีรษะด้วยค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถออกกำลังกายไปด้วย ดูแลรักษาผมหยิกของคุณไปด้วยได้ โดยที่คุณไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณสระผมบ่อยจะทำให้ผมของคุณนั้นแห้งชี้ฟูหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผม ติดต่อเข้ามาหาสาได้นะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกให้ แนะนำวิธีการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกให้ ก็เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage Let's Be Curly หรือยาสระผมสำหรับคนผมหยิก สาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปออกกำลังกายกันค่ะ